ถ้าความลับครั้งนี้ถูกเปิดออก หัวใจของเขา และเธอจะยังเป็นรักเดียวกันได้อยู่หรือเปล่า เพราะเธอคือรักเดียว สายลมยามเย็นพัดผ่านใบไม้สั่นไหว กลิ่นดอกไม้ป่าลอยแตะจมูก ข้างทางมีเสียงจักจั่นร้องประสานกันเป็นจังหวะ ขวัญเดินช้าๆตามทางดินแคบที่ทอดยาวไปสู่บ้านไม้เก่า หัวใจของเธอเต้นแรงเพราะข้อความสั้นจากเขา มาหาฉันหน่อย ฉันมีอะไรจะบอก เธอกำโทรศัพท์ไว้แน่นรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ซึมออกมาตามฝ่ามือ แสงไฟหน้าบ้านส่องสว่างเป็นวงเล็กๆท่ามกลางความมืด เสียงฝีเท้าของขวัญสะท้อนบนพื้นไม้เก่า กลิ่นไม้เปียกฝนทำให้เธอหวนนึกถึงวันแรกที่เขากอดเธอไว้ มือเธอสั่นเล็กน้อยตอนผลักประตูบานไม้ ภายในบ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เขายืนอยู่ข้างหน้าต่างสายตาจ้องออกไปในสวนหลังบ้าน แผ่นหลังของเขาดูเหน็บหนาวแม้จะสวมเสื้อหนา ขวัญก้าวเข้าไปช้าๆหัวใจ เต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เธอเรียกชื่อเขาเบาๆ แต่เขาไม่หันกลับมา แสงไฟสลัวสะท้อนใบหน้าที่คุ้นเคย เมื่อเขาค่อยๆหมุนตัว สายตาของเขามีบางอย่างที่ขวัญอ่านไม่ออก มือของเขากำสิ่งหนึ่งแน่นข้างลำตัว ขวัญพยายามเพ่งมองแต่ไฟในห้องสลัวเกินไป เสียงลมหายใจเขาหนักขึ้นใกล้ขึ้น เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองประสานกับเสียงลมหายใจนั้น กลิ่นน้ำหอมที่เขาใช้ประจำยังคงชัดเจนเหมือนทุกครั้ง แต่คืนนี้มีกลิ่นฝนปนดินแทรกเข้ามาทำให้บรรยากาศแปลกไป เธอถามเขาด้วยเสียงสั่นว่าเกิดอะไรขึ้น เขายิ้มมุมปากดวงตาฉายแววบางอย่างที่ทำให้เธอหนาวสถาน สิ่งที่อยู่ในมือเขาเริ่มเผยให้เห็นใต้แสงไฟสลัว มันไม่ใช่ของขวัญเหมือนทุกครั้งที่เธอคาดหวัง มันคือซองเอกสารสีซีดที่ดูเหมือนผ่านการถือมานาน เขายื่นมันให้เธอช้าๆสายตาไม่ละจากใบหน้าเธอแม้แต่วินาทีเดียว ขวัญยื่นมือออกไปรับใจเธอ เต้นกระหน่ำราวกับจะบังคับไม่ได้ ปลายนิ้วสัมผัสซองกระดาษเย็นเฉียบราวกับมันดูดความกล้าหาญของเธอไปหมด เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆในห้องเงียบ เธอค่อยๆเปิดมันด้วยมือสั่น ในนั้นมีเพียงรูปถ่ายใบเล็กๆหลายใบ ภาพแรกคือเธอกับเขายืนยิ้มข้างกันในวันฝนพรำ ภาพถัดมาคือเธอยืนอยู่คนเดียวใต้ร่มไม้ใหญ่ แววตาในภาพเหมือนเศร้า แต่เธอไม่เคยจำได้ว่ามีใครแอบถ่าย ขวัญเงยหน้ามองเขาพยายามหาคำตอบในดวงตานั้น แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือรอยยิ้มบางๆที่อ่านไม่ออก เขาเดินเข้ามาใกล้จนเธอได้ยินเสียงหัวใจเขาเต้น มืออีกข้างยกขึ้นลูบแก้มเธอเบา ฮ่าฮ่าไออุ่นจากฝ่ามือเขาทำให้ขวัญใจชื้นขึ้นเพียงครู่เดียว ก่อนความสงสัยจะกลับมากัดกินอีกครั้ง ทำไมคุณถึงมีรูปนี้ เสียงเธอเบาหวิวราวกับลอยออกไปกับลมหายใจ เขาไม่ได้ตอบในทันทีเพียงแค่ถอนหายใจยาว สายตาเขาละจากเธอไปมองนอกหน้าต่าง ใบไม้ข้างนอกไหวแรงขึ้นเมื่อสายลมแรงขึ้น เสียงฝนเริ่มโปรยลงบนหลังคาไม้เก่า กลิ่นฝนชัดขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะกลบกลิ่นน้ำหอมเขา เขาหันกลับมาอีกครั้งสายตาเหมือนอ่อนล้า ขวัญเขาเรียกชื่อเธอด้วยเสียงแผ่วเบา เหมือนชื่อของเธอคือสิ่งเดียวที่เขาอยากเก็บไว้ มือเขาลูบผมเธอแผ่วเบาจนขวัญหลับตาลง ภาพวันแรกที่เขาสารภาพรักลอยกลับมาในหัว วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้ เขายืนถือร่มรอเธอหน้าประตูบ้าน ดวงตาเขาสั่นไหวเหมือนคืนนี้ไม่มีผิด ขวัญลืมตาขึ้นพบว่าดวงตาเขาเปียกน้ำฝน หรืออาจเป็นน้ำตากันแน่ เสียงฟ้าร้องเบาๆดังไกลๆ เหมือนเตือนอะไรบางอย่าง เธอกำรูปถ่ายแน่นจนขอบกระดาษยับ คุณจะบอกอะไรฉันกันแน่ เธอถามอีกครั้งเสียงเข้มขึ้น เขาเงียบไปนานจนเสียงฝนกลบทุกความคิดในหัว ในที่สุดเขาก็ยื่นมืออีกข้างไปหยิบรูปอีกใบจากกระเป๋าเสื้อ รูปนั้นเก่าจนมุมขาดไปแล้วครึ่งหนึ่ง เขาส่งให้เธอด้วยมือที่สั่นน้อย ฮ่าฮ่าขวัญรับมาอย่างช้าๆดวงตาสั่นระริก ภาพนั้นคือเด็กผู้หญิงยืนอยู่ข้างชายคนหนึ่ง เด็กในรูปคือเธอเองตอนยังเล็ก เธอจำได้ทันที เพราะชุดกระโปรงลายดอกไม้สีซีดนั้นยังเก็บอยู่ในตู้ แต่ชายข้างๆไม่ใช่พ่อเธอไม่ใช่ญาติที่เธอจำได้ นี่ใคร ขวัญถามน้ำเสียงเธอเริ่มสั่น เขามองหน้าเธอด้วยสายตาที่มีแววเจ็บลึก ฮ่าฮ่าคนที่เธอควรจำได้เขาตอบเบา ฮ่าฮ่าคำตอบนั้นไม่ได้ช่วยคลายปมในหัวเธอเลย เสียงนาฬิกาเก่าในบ้านเดินต่อไปช้า ฮ่าฮ่าเขาถอยออกห่างไปสองก้าวเหมือนต้องการเว้นที่ให้ความจริง ขวัญก้มมองรูปในมืออีกครั้ง หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะร่างกายเย็นวาบทั้งที่เหงื่อซึมเต็มหลัง หมายความว่ายังไง เธอกัดริมฝีปากแน่น เขายกมือขึ้นลูบหน้าผากเหมือนพยายามจะหาถ้อยคำ ฝนเริ่มเทหนักขึ้นเสียงหยดน้ำกระทบหลังคารัวไม่ขาดสาย กลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาจากหน้าต่างที่เปิดแง้ม เขาเอื้อมมือมาแตะแขนเธอเบา ฮ่าฮ่าสัมผัสนั้นยังอบอุ่นเหมือนเดิมแต่กลับสั่นไหว ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่เคยโกหก เสียงเขาเหมือนกระซิบแต่ดังก้องในหัวขวัญ แล้วรูปนี้ล่ะ เธอเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอ เขายิ้มเศร้าดวงตาแดงเหมือนคนอดนอน มันคือความจริงที่ฉันปิดไว้ตลอด เขากัดฟันแน่นเหมือนกลืนคำบางอย่างไม่ลงคอ เสียงไม้บนพื้นส่งเสียงดังเมื่อเขาก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ขวัญได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากเสื้อ เขาชวนให้นึกถึงวันที่เขาซบหัวลงบนตักเธอ มือเขากุมมือเธอไว้แน่นจนเธอรู้สึกถึงชีพจรเขา เพราะเธอคือรักเดียวของฉัน เขากระซิบใกล้หู หัวใจขวัญเหมือนหยุดเต้นไปวูบหนึ่ง คำพูดง่ายๆที่เธอเคยเฝ้ารอให้เขาพูดซ้ำอีกครั้ง แต่คืนนี้มันกลับเจือด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ เธอได้ยินเสียงสายฝนเป็นเหมือนเสียงกลองในอก มือเธอกำรูปถ่ายแน่นจนขอบกระดาษบาดนิ้ว เขามองนิ้วเธอที่มีรอยเลือดซึมออกมา ดวงตาเขาไหววูบเหมือนจะเอื้อมไปเช็ดแต่เขากลับหยุดมือกลางอากาศ ขวัญเงยหน้ามองเขาอย่างรอคำตอบ ฉันต้องการอะไรจากเธอรู้ไหม น้ำเสียงเขานุ่มแต่แฝงด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุก เธอส่ายหน้าช้าๆ เพราะคำตอบเดียวที่เธออยากได้คือความจริง เขายิ้มบางดวงตาฉายแววอ่อนโยนที่เธอคุ้นเคย ฉันแค่อยากให้เธออยู่ตรงนี้กับฉัน เสียงเขากดต่ำเหมือนกลัวใครได้ยิน ฝนยังคงตกกระจกหน้าต่างเต็มไปด้วยหยดน้ำ เธอมองเขาผ่านม่านน้ำฝนรู้สึกเหมือนภาพนี้จะละลายได้ทุกเมื่อ ขวัญสูดหายใจลึกใจเธอเต้นแรงขึ้นเมื่อเขาดึงเธอเข้ามาใกล้อีก เธอได้ยินเสียงหัวใจเขาในอกที่แนบชิดกัน เสียงฝนตกกลายเป็นเสียงพื้นหลังที่ไกลออกไป มีเพียงเสียงลมหายใจของเขากับเสียงหัวใจเธอที่สลับกันดัง แล้วรูปนี้ล่ะคุณจะไม่บอกอะไรฉันจริงๆหรือ เธอถามซ้ำเสียงสั่นแต่ยังคงแน่วแน่ เขาหลับตาลงชั่ววินาทีหนึ่งก่อนจะลืมขึ้นมาใหม่ ดวงตาเขามีประกายบางอย่างที่เหมือนจะบอกว่ามันยากเกินเอ่ย เขายื่นมือไปเช็ดรอยเลือดที่ปลายนิ้วเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นอุ่นจนหัวใจเธออ่อนแรง แต่คำถามยังวนในหัวเธอไม่จาง เสียงลมพัดประตูไม้ดังเอียดอาดคล้ายจะเตือนให้รีบตัดสินใจ ฉันกลัวจะเสียเธอไป เขาพูดช้า ฮ่าฮ่า ประโยคสั้นๆ แต่เหมือนฟ้าผ่าในใจขวัญ เธอขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีคำไหนเปล่งออกมาได้ มีเพียงเสียงหัวใจเธอที่เต้นแรงจนเธอได้ยินของตัวเอง เขาขยับเข้ามาใกล้อีกจนปลายจมูกแทบชนกัน เธอได้กลิ่นลมหายใจอุ่นๆของเขาปะทะแก้ม สายตาเขาหนักแน่นแต่กลับแฝงความสั่นไหว เขาเอื้อมมือไปกุมท้ายทอยเธอไว้เบา ฮ่าฮ่า เสียงฝนยังคงกระทบหลังคาไม่หยุด ลมพัดม่านสีซีดข้างหน้าต่างปลิวไหว ขวัญยืนนิ่งปล่อยให้เขาล้อมรอบเธอด้วยอ้อมกอดที่อุ่นเกินกว่าจะผลักออก แต่ภายในหัวเธอยังคงเต็มไปด้วยคำถาม ฉันสัญญาจะเล่าให้หมด เขาพูดเบาๆริมหูเธอ เสียงเขาสั่นเล็กน้อยราวกับคนที่เพิ่งยอมรับความจริง มือเขาลูบหลังเธอช้าๆเหมือนกลัวว่าเธอจะหายไป หัวใจขวัญเต้นแรงจนร่างกายเธอสั่นตาม แต่คืนนี้เธออยู่ตรงนี้กับฉันก่อน น้ำเสียงเขาเหมือนอ้อนวอนไม่ใช่คำสั่ง ขวัญเงยหน้ามองดวงตาเขาที่มีหยดน้ำตาคลอ เธอรู้สึกถึงความร้อนบนขอบตาตัวเองเช่นกัน เสียงฝนยังคงซัดสาดนอกหน้าต่างเหมือนโลกภายนอกหยุดนิ่ง เขาซบหน้าผากลงบนหน้าผากเธอ ลมหายใจเขาอุ่นและสั่นเครือ มือเขาประสานมือเธอแน่นจนไม่มีช่องว่างใดๆระหว่างกัน ขวัญหลับตาลงช้าๆปล่อยให้กลิ่นกายเขาโอบล้อม เสียงหัวใจสองดวงเต้นประสานกันในความมืดสลัว เธอรู้ดีว่าคืนนี้จะไม่มีคำตอบทั้งหมด แต่ในอ้อมแขนนี้ เธอยังเป็นรักเดียวของเขา เธอสูดหายใจลึกรับรู้ถึงความร้อนจากอกเขาที่ซึมผ่านเนื้อผ้า เสียงลมหายใจเขาใกล้เสียจนกลายเป็นเสียงเดียวกับเธอ เธอรู้สึกถึงแรงกดเบาๆที่มือเมื่อเขากุมมือเธอแน่นขึ้น ปลายนิ้วเขาเย็นกว่าที่เธอคิดแต่หัวใจเขากลับร้อนเหมือนไฟ เสียงฝนยังคงตกไม่ขาดสาย หยาดน้ำไหลตามขอบหน้าต่างร่วงลงพื้นเป็นสาย ลมเย็นพัดผ่านหลังคาไม้ส่งกลิ่นดินชื้นเข้ามาอีกระลอก ทุกอย่างรอบตัวเหมือนจะหยุดหมุนเหลือเพียงลมหายใจสองคน เธอค่อยๆดันตัวออกเล็กน้อย มองหน้าเขาให้ชัดขึ้น ดวงตาเขาแดงก่ำเหมือนเพิ่งผ่านเรื่องที่หนักหนามา ริมฝีปากเขาเม้มแน่นเหมือนจะพูดแต่ก็หยุดตัวเอง เธอสบตาเขาอย่างไม่ยอมละ เพราะไม่อยากให้เขาหนีอีก มือเขายกขึ้นแตะแก้มเธอปลายนิ้วสั่นน้อย ฮ่าฮ่าสัมผัสนั้นอ่อนโยนเหมือนทุกครั้งที่เขาปลอบเธอในวันที่เธอร้องไห้ เธอสูดกลิ่นน้ำหอมจางๆที่ติดบนข้อมือเขา กลิ่นนั้นพาเธอย้อนกลับไปในวันที่เขากอดเธอครั้งแรก บอกฉันได้ไหม เธอกระซิบเสียงแผ่วแต่หนักแน่น เขากระพริบตาถี่เหมือนจะไล่น้ำตาออกไป เสียงฝนกระทบหลังคาดังขึ้นเหมือนกลองที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ขวัญกุมมือเขาแน่นขึ้นรู้สึกถึงชีพจรที่เต้นเร็วผิดปกติ เขาก้มหน้าลงปลายจมูกเฉียดแก้มเธอ ลมหายใจร้อนเป่าลงบนผิวทำให้เธอขนลุกทั้งตัว ฉันกลัวเธอจะไม่อยู่ เขากระซิบเสียงเบาแต่ชัดเจน เธอชะงักไปรู้สึกถึงความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ในเสียงนั้น ฝนยังตกไม่มีวี่แววจะหยุด เสียงใบไม้เสียดสีกันนอกหน้าต่างเหมือนบทเพลงเศร้า เธอแตะริมฝีปากลงบนหลังมือเขาเบา ฮ่าฮ่าสัมผัสนั้นทำให้เขาสั่นน้อยๆ ก่อนจะยิ้มออกมาอย่างเศร้า อยู่ตรงนี้ฉันยังอยู่ตรงนี้ เธอพูดช้าๆชัดทุกคำ เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกาย เหมือนคนที่เพิ่งได้แสงไฟ มือเขาลูบผมเธอเบาๆจัดเส้นผมที่เปียกน้ำฝนให้เข้าที่ เธอเห็นรอยยิ้มเล็กๆบนมุมปากที่เธอรักนักหนา เสียงฝนเปลี่ยนเป็นเสียงซ่าเบาๆเหมือนจะผ่อนให้เบาลง ลมพัดม่านสีขาวให้ปลิวเบาเหมือนภาพในฝัน เขาดึงเธอเข้าไปกอดอีกครั้งคราวนี้แน่นและเนิ่นนานกว่าเดิม หัวใจเธอเต้นประสานไปกับเสียงฝนที่ร่วงลงหลังคาไม้ เธอได้ยินเสียงลมหายใจเขาใกล้ข้างหู เขากระซิบอะไรบางอย่างที่เธอแทบจับใจความไม่ได้ มือเธอกำเสื้อเขาแน่นจนเนื้อผ้ายับ ความอุ่นในอกเขาซึมเข้ามาทำให้เธอไม่อยากปล่อย ขอโทษที่เก็บเงียบมานาน เสียงเขาเหมือนเด็กที่ยอมรับผิดครั้งแรก เธอพยักหน้าช้าๆรู้สึกถึงหยดน้ำตาเล็กๆบนแก้ม น้ำตาเธอหรือเขากันแน่เธอเองก็ไม่แน่ใจ กลิ่นฝนแรงขึ้นจนเหมือนอยู่กลางป่า เสียงลมพัดใส่หลังคาไม้ดังเอียด เสียงฝีเท้าเล็กๆของแมวที่วิ่งผ่านนอกบ้านทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย เขาลูบหลังเธอเหมือนจะบอกว่าไม่เป็นไร ในอกเธออุ่นเหมือนมีผ้าห่มห่อไว้ทั้งตัว มือเขายังไม่ปล่อยมือเธอแม้แต่วินาทีเดียว ดวงตาเขามองมาเหมือนคนที่เพิ่งได้เจอแสงสว่างหลังจากอยู่ในความมืดมานาน เธอพยายามมองลึกเข้าไปหวังว่าจะเจอคำตอบที่ต้องการ เสียงฝนหยุดลงชั่วครู่ก่อนจะเริ่มโปรยใหม่ หยดน้ำหยดจากขอบหลังคาลงบนระเบียงไม้ ลมหายใจเขายังใกล้จนเธอรู้สึกถึงความร้อน เธอซุกหน้าลงบนไหล่เขาสูดกลิ่นที่คุ้นเคยจนหัวใจสงบ เขาเอียงหน้าลงกระซิบข้างหูเธออีกครั้ง คราวนี้เสียงชัดเจนกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าเธอคือทั้งหมดของฉันคำง่ายๆที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกเธอเงยหน้ามองเขาเห็นประกายในดวงตาที่สะท้อนเงาเธอ มือเขาลูบกรอบหน้าเธอเบา ฮ่าฮ่าปลายนิ้วเขาเย็นแต่หัวใจเขาร้อนเหมือนไฟ เสียงลมหายใจเขาสั่นน้อยๆแต่แน่วแน่ ต่อให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเธอ ก็ยังเป็นรักเดียวของฉัน น้ำเสียงเขาเหมือนสัญญาที่ฝังรากในหัวใจ เธอกัดริมฝีปากพยายามกลั้นน้ำตา มือเขาประคองใบหน้าเธอไว้แน่นราวกับกลัวเธอจะหายไป เสียงฝนเริ่มเบาลงอีกครั้งลมอ่อนพัดให้ม่านไหวช้า ฮ่าฮ่ากลิ่นดินเปียกทำให้หัวใจเธอสงบลง เสียงนาฬิกาเก่าเดินต่อเนิบช้า ทุกวินาทีดูเหมือนยืดยาวออกไปเพื่อเก็บช่วงเวลานี้ไว้ให้นานที่สุด เธอแตะหน้าผากกับเขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นบนไรผมเขา มือเขาลูบผมเธอช้าๆเหมือนคนที่ยังไม่อยากให้เช้า เสียงลมหายใจสองคนประสานกันใต้แสงไฟสลัว ในห้องไม้ที่มีเพียงเสียงหยาดฝนปลอบประโลมข้างนอก เธอกระซิบตอบกลับไปเบา ฮ่าฮ่าฉันไม่ไปไหนฉันสัญญา ดวงตาเขาปิดลงช้าๆริมฝีปากแตะแก้มเธออย่างอ่อนโยน สัมผัสนั้นอุ่นจนทำให้หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ ฝนยังคงตกไม่หยุดแต่ลมกลับอุ่นขึ้น เสียงใบไม้ไหวตามแรงลม เหมือนทำนองกล่อมให้ใจสงบ เขากอดเธอแน่นขึ้นทุกวินาที เธอซุกตัวเข้าไปในอ้อมแขนนั้นราวกับจะหลบพายุทั้งโลก เสียงหัวใจเขาดังข้างหูเหมือนเพลงที่เธออยากฟังซ้ำ มือเขาลูบแผ่นหลังเธออย่างระวัง ความอุ่นจากฝ่ามือซึมลึกถึงหัวใจเธอ เธอหลับตาลงปล่อยให้ลมหายใจเขาโอบล้อมเธอไว้ทั้งคืน ดวงไฟดวงเล็กบนเพดานส่องแสงสลัวเหมือนดวงดาวดวงเดียวในคืนฝน เสียงฝนที่กระทบหลังคาไม้กลายเป็นเสียงขับกล่อม กลิ่นฝนกลิ่นไม้และกลิ่นกายเขาปนกันเป็นความทรงจำ หัวใจเธอแนบกับหัวใจเขาอย่างไม่มีช่องว่างแม้แต่น้อย แม้คำถามยังคงค้างคา แม้ความจริงยังรออยู่ในซองเอกสารที่เธอกำไว้แน่น แต่ในอ้อมแขนนี้ เธอยังเป็นรักเดียวของเขา เสียงนาฬิกาเก่าเดินต่อไปอย่างสม่ำเสมอ ทุกจังหวะเหมือนตอกย้ำว่าคืนนี้ยังไม่หมดเวลา ฝนยังคงโปรยปรายบางเบาคล้ายจะอ่อนลง เพื่อให้หัวใจได้พัก เธอซบหน้าลงบนไหล่เขาสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง มือเขาลูบผมเธออย่างแผ่วเบา ปลายนิ้วนั้นคล้ายจะปลอบประโลมความสับสนในใจเธอ เสียงลมหายใจของเขาอุ่นชิดข้างหู หัวใจสองดวงเต้นประสานกันเหมือนกำลังให้สัญญาเงียบ ฮ่าฮ่าเธอลืมตาขึ้นช้าๆมองเห็นแสงไฟสลัวสะท้อนบนผิวไม้ ความทรงจำเก่าๆไหลย้อนกลับมาเหมือนกระแสน้ำ วันที่เขาหยิบช่อดอกไม้มากอดเธอแน่นกลางฝน วันที่เขายิ้มให้เธอครั้งแรกใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน เขาขยับตัวเล็กน้อย เพื่อให้เธอได้พิงสบายขึ้น มือเขายังไม่ปล่อยมือเธอเลยสักครั้ง ดวงตาเขามองเธอเหมือนจะสลักใบหน้านี้ไว้ในหัวใจ เสียงลมหายใจเขายังหนักแน่น แต่แฝงความอ่อนโยนที่เธอคุ้นเคย เธอสูดหายใจลึกปล่อยให้หัวใจได้พักจากคำถาม เธอรู้ดีว่าคำตอบอาจเจ็บแต่คืนนี้ยังไม่ใช่เวลา ฝนยังคงตกบทเพลงธรรมชาติยังขับกล่อมให้เธอสงบ มือเขากอบกุมมือเธอเหมือนจะสัญญาว่าจะไม่ปล่อย ริมฝีปากเขาแตะแก้มเธอแผ่วเบา ความอุ่นนั้นเหมือนหยาดฝนที่ร่วงลงบนดินแห้ง มันซึมลึกลงไปในใจเธอจนไม่อยากให้หายไป เธอยกมือขึ้นแตะแก้มเขากลับอย่างแผ่วเบา เสียงลมหายใจประสานกันอยู่ท่ามกลางคืนฝน กลิ่นดินเปียกและไม้เก่าลอยชัดในทุกอนู เขายกมืออีกข้างลูบผมเธอสางออกจากใบหน้าอย่างแผ่วเบา เธอสบตาเขาอีกครั้งเห็นเงาของตัวเองในดวงตาคู่นั้น เขายิ้มบางๆแม้ดวงตาจะยังแดงก่ำ เธอเห็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆในดวงตาเขา เหมือนบอกว่าผ่านคืนที่นอนไม่หลับมาแล้วกี่ครั้ง เธอไม่ได้ถามต่อแค่ยกมือขึ้นจับมือเขาที่ลูบแก้มไว้ เสียงฝนตกยังคงไหลลงตามขอบหน้าต่าง หยาดน้ำเกาะเป็นหยดเล็กๆบนขอบไม้ เธอหลับตาลงปล่อยให้ความเงียบและเสียงฝนทำหน้าที่ หัวใจเธอเต้นช้าแต่มั่นคงเมื่ออยู่ในอ้อมกอดนี้ เขาขยับหน้าผากมาชนหน้าผากเธอเบา ฮ่าฮ่าลมหายใจเขาอุ่นและสั่นนิด ฮ่าฮ่าเธอได้ยินเสียงเขากระซิบบางคำที่ฟังไม่ชัด แต่น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความรักที่ไม่ต้องการคำแปล เธอเผยอริมฝีปากเหมือนจะพูดอะไรกลับไป แต่เสียงฝนดังกลบถ้อยคำ เขาหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่เธอรัก เธอยิ้มตอบกลับแม้หัวใจจะยังเต็มไปด้วยปริศนา มือเขาขยับไปลูบไหล่เธออย่างระวัง สัมผัสนั้นทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย แม้ทุกอย่างจะยังไม่ชัดเจน แต่อ้อมกอดนี้คือความจริงที่เธอจับต้องได้ เสียงนาฬิกาเดินไปทีละวินาที เธอเริ่มนับในใจเหมือนกล่อมตัวเอง 1 2 3 ในแต่ละวินาทีเธอได้ยินเสียงหัวใจเขาชัดกว่าสิ่งใด เขายกมือเธอขึ้นจรดริมฝีปาก สัมผัสอุ่นๆจากลมหายใจทำให้เธอสถานน้อย ฮ่าฮ่าเขาหลับตาลงขณะจูบหลังมือเธอ เธอมองเขาอย่างเงียบงันปล่อยให้สายฝนเป็นพยาน เขากระซิบอีกครั้งคราวนี้ชัดกว่าทุกครั้ง อยู่กับฉันนะ คำสั้นๆแต่หนักแน่นจนเธอรู้สึกถึงแรงสั่นในหัวใจ เธอพยักหน้าช้าๆแม้ยังไม่พูดอะไร ฝนยังคงตกต่อเนื่องไม่มีทีท่าจะหยุด หยาดน้ำไหลตามรางน้ำลงสู่พื้นดิน กลิ่นชื้นของดินลอยเข้ามาแรงขึ้นเมื่อหน้าต่างเปิดอ้า ลมเย็นปะทะหลังเธอแต่ร่างกายกลับอุ่นเพราะอ้อมแขนเขา เธอกุมมือเขาแน่นขึ้นกว่าเดิม เขามองมือที่ประสานกันเหมือนของสำคัญ เสียงลมหายใจของเขายังคงอยู่ข้างหู เธอหลับตาลงซึมซับทุกจังหวะของหัวใจเขา เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันนอกบ้าน เสียงแมลงกลางคืนร้องแทรกเสียงฝนเบา ฮ่าฮ่าทุกอย่างรอบตัวเหมือนถูกกลืนไปกับคืนฝนนี้ เหลือเพียงสองคนที่ยืนกอดกันกลางบ้านไม้เก่า เธอขยับใบหน้าแนบอกเขา เสียงหัวใจเขาดังก้องในหูเธอฟังมันเหมือนฟังเพลง มือเขาลูบหลังเธอไปมา ลมหายใจเขายังคงสม่ำเสมอแม้บางครั้งจะสั่นนิด ฮ่าฮ่าเธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ยังไม่ได้พูด แต่สายตาก็ชัดเจนพอให้เธอเชื่อ ว่าเธอยังคงเป็นรักเดียวของเขา เสียงฝนบางช่วงเงียบไปเหมือนให้โอกาสหัวใจได้พูดกันตรง ฮ่าฮ่าเขาโน้มหน้าลงแตะหน้าผากเธออีกครั้ง ความอุ่นจากหน้าผากเขาไหลซึมเข้าหัวใจเธอ มือเขากุมมือเธอไว้แน่นราวกับจะไม่ยอมปล่อยไปอีก ฉันจะเล่าให้หมด เขาพูดเบา ฮ่าฮ่าเธอยิ้มบางๆตอบกลับดวงตายังเปียกด้วยหยาดน้ำใส ฉันรอฟังอยู่แล้ว เสียงเธอสั่นนิดๆแต่หนักแน่น เขาหัวเราะเบาๆเหมือนคนปล่อยใจให้โล่ง ฝนยังคงร่วงเป็นม่านน้ำข้างนอก ในบ้านไม้เก่านี้อุ่นขึ้นเพราะไออ้อมกอด เสียงหัวใจสองดวงยังเต้นอยู่ข้างกันไม่ห่าง เขาก้มลงจูบหน้าผากเธอช้า ฮ่าฮ่าริมฝีปากเขาอุ่นจนเธอหลับตาลง ลมหายใจเขากระทบผิวเธอเป็นจังหวะ ทุกอย่างเหมือนหยุดอยู่ตรงนั้น ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต มีเพียงเขามีเพียงเธอ มีเพียงหัวใจที่ยังเต้นเพราะอีกคนคือรักเดียว เธอกุมมือเขาแน่นขึ้นเมื่อเสียงฝนเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ในความมืดที่มีเพียงแสงไฟดวงเดียว เธอยังคงยืนอยู่ตรงนี้กับเขา เสียงลมหายใจเขายังคงอุ่นชิดแก้มเธอ มือที่กุมกันแน่นเหมือนไม่มีใครคิดจะปล่อย แม้เสียงฝนจะดังจนแทบไม่ได้ยินอะไร แต่เสียงหัวใจสองดวงยังดังชัดอยู่ในอก เธอขยับใบหน้าออกเล็กน้อย เพื่อมองตาเขา ในดวงตานั้นมีทั้งความเหนื่อยล้าความอ่อนโยน และความจริงที่ยังคงรอจะถูกพูด เธอยกมืออีกข้างแตะแก้มเขาเบา ฮ่าฮ่านิ้วเธอสัมผัสผิวอุ่นๆที่มีหยาดเหงื่อบางๆเกาะอยู่ เขายิ้มบางยกมือขึ้นทาบบนมือเธอ ปลายนิ้วเขากดแน่นเหมือนต้องการย้ำว่าคนตรงหน้าเป็นจริง เสียงนาฬิกาเดินไปอย่างสม่ำเสมอในความเงียบที่คลอด้วยเสียงฝน เธอได้ยินเสียงลมหายใจเขาลึกและสม่ำเสมอขึ้น ฉันกลัวเธอจะเกลียดฉัน เขาเอ่ยด้วยเสียงสั่น เธอส่ายหน้าเบาๆก่อนจะยกมือขึ้นแตะริมฝีปากเขา สัมผัสอุ่นของนิ้วทำให้เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่ง เขามองเธอด้วยสายตาที่มีคำถามซ้อนอยู่ เธอสบตาเขานิ่งนานเหมือนจะตอบโดยไม่ต้องใช้คำพูด เสียงฝนข้างนอกยังคงเป็นเสียงปลอบประโลมที่สม่ำเสมอ หยดน้ำตกลงกระทบระเบียงไม้เป็นจังหวะเบา ฮ่าฮ่าลมเย็นพัดเข้ามาผ่านบานหน้าต่างที่เปิดแง้ม เธอลดมือลงกุมมือเขาไว้แน่นกว่าเดิม เขายิ้มออกมาเล็กน้อย ดวงตาสั่นไหวเหมือนคนที่เพิ่งได้หายใจเต็มปอด ปลายนิ้วเขาเลื่อนมาลูบหลังมือเธอช้า ฮ่าฮ่าสัมผัสนั้นทั้งอุ่น และแผ่วเบาจนหัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง ฉันยังอยู่ตรงนี้ เธอกระซิบออกมาในความเงียบ เสียงเธอเบากว่าฝนแต่ชัดเจนพอให้เขาได้ยิน เขาก้มหน้าลงแตะหน้าผากกับเธออีกครั้ง ลมหายใจเขาอุ่นแนบผิวเธอจนรู้สึกถึงแรงสั่นเบา ฮ่าฮ่าเสียงไม้บนพื้นส่งเสียงกรอบแกรบเมื่อเขาขยับตัว เธอไม่ได้ผละออกยังคงยืนใกล้จนหัวใจสองดวงแนบชิด เขาโอบเธอด้วยมือทั้งสองข้างร่างกายเขาอุ่นจนเธอลืมความหนาวของสายฝน ดวงตาเขาหลับลงเหมือนกำลังเก็บภาพเธอไว้ในความทรงจำ เธอวางศีรษะลงบนไหล่เขาสูดกลิ่นกายที่คุ้นเคย เสียงฝนเริ่มช้าลงเป็นเพียงเสียงหยดน้ำที่กระทบขอบหน้าต่าง ลมหายใจเขาและเธอสอดประสานกันอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนนิ่งอยู่กับที่เหลือเพียงหัวใจที่ยังเต้น เขาลูบหลังเธอเป็นวงกลมช้า ฮ่าฮ่าปลายนิ้วเขาไล้ผ่านเนื้อผ้าแล้วแตะผิวอุ่นใต้เสื้อ สัมผัสนั้นไม่เร่งเร้าแต่เป็นเหมือนการย้ำว่าทุกอย่างยังคงอยู่ตรงนี้ เธอหลับตาลงอีกครั้งปล่อยให้เสียงฝนเป็นดั่งบทเพลงกล่อมใจ เขากระซิบถ้อยคำที่เธอแทบไม่ได้ยิน แต่หัวใจเธอรับรู้ได้ดีกว่าคำพูดใด เธอยกมือขึ้นกุมหลังคอเขาดึงให้เขาโน้มลงใกล้กว่าเดิม เสียงลมหายใจเขาสั่นแต่มั่นคง อย่าหนีไปไหนนะ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว เธอพยักหน้าทั้งที่ยังซุกใบหน้าไว้กับไหล่เขา ลมหายใจเขาแรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนคนที่เพิ่งได้ปลดปล่อยความอัดอั้น มือเขากอดเธอแน่นขึ้นเหมือนไม่อยากให้เธอละลายไปกับสายฝน เสียงลมหายใจสองคนดังก้องอยู่ในห้องไม้เก่า เสียงหยดน้ำจากชายคาดังเป็นจังหวะ กลิ่นฝนกลิ่นดินและกลิ่นกายเขาปะปนกันในอากาศ ทุกอย่างราวกับจะหยุดอยู่ตรงนี้ตลอดไป เธอขยับตัวออกมาเล็กน้อยมองตาเขาในระยะใกล้ ดวงตาที่มีร่องรอยของความเหนื่อยล้า กลับสว่างขึ้นเมื่อได้เห็นเธอ เขายกมือขึ้นประคองแก้มเธอสัมผัสแผ่วเบาราวกับกลัวทำให้เธอเจ็บ เธอยกมือขึ้นแตะแก้มเขาตอบดวงตาทั้งคู่สะท้อนภาพกันและกัน เสียงฝนเริ่มเบาลงเป็นเพียงเสียงกระซิบของค่ำคืน ลมเย็นพัดเข้ามาแตะผิวเธอ แต่ก็ไม่อาจแย่งความอุ่นจากอ้อมกอดเขาได้ เธอยิ้มให้เขารอยยิ้มที่มีน้ำตาคลอ เพราะหัวใจมันล้น เขาก้มหน้าลงแตะริมฝีปากกับหน้าผากเธออีกครั้ง สัมผัสนั้นแผ่วเบาแต่มั่นคง เธอได้ยินเสียงหัวใจเขาดังชัดเหมือนเสียงฝนที่เริ่มเบาไปแล้ว มือเขาลูบผมเธอเบาๆแล้ว ประคองใบหน้าให้มองตากันอีกครั้ง ในดวงตานั้นไม่มีคำโกหก มีเพียงความจริงที่ยังไม่ถูกพูดออกมา เธอสูดหายใจลึกอีกครั้งปล่อยให้ความอุ่นไหลเข้าหัวใจ เสียงฝนที่เคยดังกลายเป็นเสียงไกล ฮ่าฮ่าเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นในอกสองดวง เขากุมมือเธอแน่นขึ้นเหมือนจะย้ำทุกคำสัญญาที่ไม่มีเสียง ฉันจะเล่าให้หมดจริงๆ เขากระซิบเสียงสั่น เธอพยักหน้าช้าๆริมฝีปากเผยอยิ้มที่เปียกด้วยหยาดน้ำตา ฉันฟังอยู่แล้ว เธอตอบเบาๆแต่ชัดเจน เขายิ้มตอบดวงตาเขาสั่นน้อยๆ เหมือนคนเพิ่งได้หายใจเต็มที่ เสียงนาฬิกายังคงเดินเป็นพยาน เสียงฝนยังคงตกเป็นเสียงกล่อม อ้อมกอดเขายังคงอุ่นแม้ลมเย็นพัดเข้ามาแรงแค่ไหน มือเธอกุมมือเขาแน่นไม่มีช่องว่างให้ใครแทรกได้อีก เขายกมือเธอขึ้นแนบริมฝีปากอีกครั้ง สัมผัสนั้นอุ่นจนหัวใจเธอสั่น เธอหลับตาลงปล่อยให้ความรู้สึกนำทางทุกอย่าง เสียงหัวใจเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเธอ ลมหายใจเขาเป่าข้างแก้มเธอแผ่วเบา มือเขาลูบหลังเธอช้าๆเหมือนจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างไว้ในความทรงจำ เสียงฝนเริ่มเบาลงเรื่อย ฮ่าฮ่าทุกอย่างรอบตัวเหมือนจะเงียบเพื่อต้อนรับคำสารภาพที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เธอรู้สึกถึงแรงกอดที่แน่นขึ้น ลมหายใจเขาหนักและลึกขึ้นในอก เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนเธอสัมผัสได้ด้วยอกที่แนบชิดกัน เธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้งรอถ้อยคำที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เขาสูดหายใจลึกราวกับกำลังรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี มือเขายังกุมมือเธอแน่นเหมือนไม่มีวันปล่อย ดวงตาสองคู่สบกันเงียบงันท่ามกลางเสียงฝนที่เริ่มซา ลมหายใจเขาอุ่นรินข้างแก้มเธอทำให้เธอใจเต้นแรงกว่าครั้งไหน ขวัญเขาเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงที่นุ่มและมั่นคง เสียงนั้นเต็มไปด้วยทุกอย่างที่เขาไม่เคยพูด เธอมองเขาไม่ละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว ในดวงตาคู่นั้น เธอเห็นทั้งความกลัวความรักและความจริงที่รอจะถูกปลดปล่อย เขายกมือเธอขึ้นแนบริมฝีปากอีกครั้ง สัมผัสอุ่นนั้นสั่นนิดๆเหมือนหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ สิ่งเดียวที่ฉันอยากให้เธอรู้ เขากลืนคำเหมือนกำลังตัดสินใจครั้งสุดท้าย เสียงฝนกลายเป็นเพียงเสียงกระซิบของค่ำคืน ต่อให้เรื่องราวมันจะยากแค่ไหน ต่อให้ความจริงมันจะเปลี่ยนทุกอย่าง เขามองลึกเข้าไปในดวงตาเธอ แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือเธอ เสียงเขาแน่นและชัดทุกถ้อยคำหนักแน่นจนหัวใจเธอสั่นตาม เพราะเธอคือรักเดียวของฉันจริงๆ ประโยคนั้นหลุดออกมาพร้อมลมหายใจที่เขาเก็บไว้นาน เหมือนน้ำหนักทั้งหมดที่แบกมากำลังหลุดออกจากอกเขา มือเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อได้ยินคำที่รอคอยมานาน เธอยิ้มทั้งน้ำตารอยยิ้มที่อุ่นและอ่อนโยน เธอกุมมือเขาแน่นขึ้นเหมือนย้ำว่าทุกอย่างไม่สูญเปล่า เสียงหัวใจเธอเต้นประสานกับเสียงหัวใจเขา เสียงฝนที่เบาลงกลายเป็นเสียงขับกล่อมบทสุดท้ายของคืนนี้ เธอเอ่ยตอบกลับเบาๆแต่ชัดเจน และคุณคือรักเดียวของฉันเหมือนกัน ถ้อยคำเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยสัญญาที่ไม่มีวันแตกสลาย เขาหัวเราะในลำคอเสียงสั่น เพราะกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เขาดึงเธอเข้ามากอดแน่นอีกครั้ง อ้อมกอดนี้อบอุ่นกว่าอ้อมกอดไหนที่เธอเคยรู้จัก เสียงลมหายใจเขาสั่นชิดข้างหูริมฝีปากแตะแก้มเธอเบา ฮ่าฮ่า เธอวางมือลงบนแผ่นหลังเขาลูบช้าๆราวกับจะปลอบหัวใจทั้งสองดวง เสียงนาฬิกาเดินต่อไปไม่หยุด เสียงฝนหยุดเป็นเพียงละอองเบาๆเกาะบนใบไม้ ลมอุ่นพัดผ่านม่านบางที่ปลิวตามแรงลม ค่ำคืนนี้ยาวนานเท่าที่ใจทั้งคู่ต้องการ ไม่มีคำถามใดสำคัญไปกว่าการอยู่ตรงนี้ ไม่มีคำตอบไหนจำเป็นต้องรีบค้นหา เพราะในอ้อมกอดนี้เธอคือรักเดียวของเขา และเขาคือรักเดียวที่เธอจะเก็บไว้ทั้งหัวใจตลอดไป